สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องป้องไปนะครับสุขุสุคนอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับพี่น้องมื้อนี้กะ อ่าวันที่นะครับวันที่ยี่สิบเก้านะยี่สิบแปดเนาะ ยี่สิบแปดนะครับนะ ผมกะเดินทางอยู่นะครับทางหลวงแผ่นดินนะครับหมายเลขสองนะครับหรือว่าถนนมิตรภาพนะครับพี่น้องครับนะปลายทางบุญละพี่น้องจังหวัดอุดรราชธานี <laughs> อุดรธานีนะครับพี่น้องไม่บ่มีลาดนะครับ อ่า จังหวัดอุดรธานีนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องนะครับชมบรรยากาศนะครับการเดินทางนะครับว่ารถมัน ติดบ่นะครับนะ ตอนนี้นะครับผมอยู่ช่องทางพิเศษนะครับที่จะเบี่ยงเข่านะครับช่องทางหลักนะครับนะซึ่งทางตำรวจนะครับทางหลวงเพิ่นเปิดช่องทางพิเศษให้วิ่งนะครับตั้งแต่ เลย สถานีตำรวจทางหลวงนะครับทับขวางมานะครับ ก็มาแยกเขาอยู่ตรง อ่า แถวอะไรล่ะ เลยไอ้ โอ้ยาวอยู่นะครับ มาแยกเขาอยู่แถวนี่แหละแถวยังนะ ผมก็บ่รู้กัน เลยแกงค่อยมานะพี่น้องเลยลงปูนมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศเลยนะครับตอนนี้ผม อ่า ตัดเข้ามานะครับนะซึ่งทางหลวงเพิ่นตัด อ่าเข้ามานะครับ เข้ามาเส้นลักเส้นปกติแล้วนะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะครับการเดินทาง ของบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวเลยนะครับพี่น้องครับนะฮอดกลางดงนะครับพี่น้องครับนะมาตัดเข้าช่วงอ่ากลางดงนะครับ เดี๋ยวนะครับกลับกล้องให้เบิ้ง อ่ะนะครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศนะครับการเดินทางของพี่น้อง เฮานะครับซึ่งกลับ เดินทางกลับภูมิลำเนานะครับกลับอีสานบ้านเฮาบ่เลยพี่น้อง นะซึ่ง เทศกาลนะครับปีใหม่ นะครับไปเฉลิมฉลองนะครับเข้าดาวกัน นะ บ้านเฮาบ่ละนะครับ รถก็ค่อย ไหลไปนะครับ กับบเชิงกับว่าติดเลยนะครับช่วง ที่เพิ่นเปิดทาง ช่องทางพิเศษให้เลื่อนนะครับก็สลับกันเลื่อนสลับกันหยุดนะครับทั้งสอง ทางเลย มือแรงก็แห้งจิตติดหลายนะครับมือแรงน่าจะติดหลายกว่านี้อยู่ นะครับคนก็เริ่มลงแล้วนะครับ อันนี้เป็น ช่วง ร้านของฝากนะครับอยู่แถวกลางดงนะครับ หลายท่านหลายคนนะครับคุณนะพี่น้องเบิ้งนะครับ ทั้งตู้เย็นทั้งหม้อไส้ทั้งของนะครับของฝากลูกเต้าละนะครับ ถ่ายภาพบรรยากาศนะครับช่วงเทศกาลนะครับพี่น้อง ช่วงเทศกาลนะครับการเดินทาง ครับผู้ลำเนานะครับของ พี่น้องเฮา ไปได้เรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับพี่น้องครับ ใจเย็นๆบ้าโต้งกับใจเย็นคือหยังนี่เด้ นะครับกว่าจะออกมาได้ ขนาดออกมาสวยวันนี้ยังลืมอยู่ <laughs> ลืมสิ่งลืมของอยู่นะครับนะ โมไปยังนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยฝากมาที่หลังได้นะครับพี่น้องครับ อันนี้ไปบุรีรัมย์เด้นี่ป้ายทะเบียนบุรีรัมย์ มีแต่ความหวังเลยครับพี่น้องมีแต่ความหวังของคนอยู่บ้าน <laughs> เออ อันนี้สถานีนะครับตำรวจทางหลวงนะครับน่าจะเป็น กลางดงนะครับ สถานีกลางดงนะครับทุกคน ยังบ่ทันขึ้นลำตะคองเลยนะครับพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับการเดินทาง ของพี่น้องเฮานะครับไปพร้อมๆกันครับ นี่นะครับทุกคน รถร่วมรถบขสนะครับก็จอด พักให้คนลงกินข้าวเข้าห้องน้ำนะครับ สาบอ่ะอ่านี่หมวดการทางหลวงนะครับกลางดงนะครับทุกคน เดินทางไปนำกันนะครับพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศ มาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ถ้าคลิปนี้ลงนะครับก็แสดงว่าผมหอดบ้านแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> ช่วงที่บันทึกคลิปอยู่นี่ก็คือ มันขับรถอยู่นะครับนะหอดบ้านก็ยังจะไปตัดต่อลงให้พี่น้องเข้าได้รับชมกันนะครับ ของฝากกันหลายๆเลยพี่น้องนะครับกลางดงมีอย่างข้าวโพดข้าวโพดต้มนะครับทุกคน ข้าวโพดต้ม กะเพราเป็ดนะครับกะเพราเป็ดก็มีเลยนะครับพี่น้องครับอีกห้าร้อยเมตร นี่แหละครับพี่น้อง รถก็ค่อยไหลไปจังซี่นะครับนะ พุ่นละคันสิได้แล่นอีหลีนี่ก็คือพุ่นละออกจาก โคราชไปพุ่นละครับออกจากเลี่ยงเมืองโคราชไปพุ่นละ นะเพราะว่ามันจะแยกไผแยกมันแล้วเด้นะทาง อีสานใต้เขาเจ้าก็จะแยกออกไป พุ่นละ ตรงโคราชพุ่นละนะครับ ผมอีสานเหนือผมก็จะแยกออกอีกฝั่งหนึ่งเลยครับนะ ถ้าผู้ใดขึ้นไปบุรีรัมย์ขึ้นไป อันศรีเกษขึ้นไปนี่ก็ขี่ตรงขึ้นไปเลยนะครับนะ พาตัวเมืองขึ้นไปเลยนะครับ ส่วนผมนี่ก็จะแยกออก แถวเลี่ยงเมืองโคราชนะครับแล้วก็ออกขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นแล้วก็เข้าอุดรนะครับพี่น้อง นี่ละเทศกาลก็แล่นเร็วบ่ได้เลยครับพี่น้องครับนะ ใช้รถใช้ถนนก็แบ่งปันน้ำใจให้กันนะครับพี่น้องใจเย็นๆเนาะ นี่เขาขอทางไปเขาเข่านะครับ ปีหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณสองเที่ยเนาะรถติดหลายๆจังซี่ ปีใหม่ครับเทศกาลสงกรานต์นะครับ ดีแน่แต่ว่ามันบ่ฮ้อนนะครับพี่น้องนะแดดอยู่แต่ว่ามันบ่ฮ้อนนะครับ อันนี้ก็ตู้เย็นเด้นี่ เที่ยตู้เย็นอันนั้นก็หม้อไส้อันนั้นก็ผ้าห่มที่นอนโอ้แน่นอนครับ <laughs> บ่ต้องสงสัยนะครับ บ่ต้องสงสัยเลยนะครับไปไสนี่เห็นแบบนี้คนอีสานแน่นอน <laughs> อีสานร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับคือบ่าวโต้งนี่แหละนะหลังรถบ่าวโต้งกับอาญาคือกันเลยพี่น้องครับ นะ ข้าวโพดหวานนะครับทุกคน อ่ะไป อีกจักหน่อยเราก็จะเข้าสู่เขตนะครับเขื่อนลำตะคองนะครับครับ ก็สิโดนเติบอยู่ละมั้งเนาะ ถนนก็ สะดวกสบายนะครับนะ ดีแล้วล่ะนะครับ จุดกลับรถก็ ปิดเป็นบางช่วงนะครับทุกคน ปิดเป็นบางช่วงนะครับ ก็จะมีเปิดแต่ จุดที่มันสำคัญสำคัญนะครับ อาจจะแบบถ้าปิดก็ต้องไปกลับรถไกลอย่างนี้นะครับเขาก็ต้องเปิดนะครับ มอไซค์ก็หลายหลายนะครับ พยายามแบบ ขี่ผมก็สิพยายามขี่ชิดชิดขอบ เส้นเหลืองนี่นะครับเพราะว่าจะจงช่องทางให้มอไซค์เขาได้ วิ่งนำนะครับ บางท่านบางคนก็ เอามอไซค์กลับนะครับเพราะว่ามันสะดวกกว่ากันนะครับ สายเหนือนะครับสายเหนือเป็นยังไงนะครับรายงานนะเด้อพี่น้อง <laughs> มาคอมเมนต์ได้เด้อ นะครับ เรนเจอร์นะครับทุกคน คนมอไซค์ ผมก็ค่อยไปจังซี่แหล้วครับ เมียก็จอดนะครับทุกคน เหนื่อยก็จอด กินน้ำกินท่าเศร้าเมียแล้วก็ไปต่อนะครับ จังไดก็ฮอดแท้ๆล่ะ นะ แต่ว่ามันสิฮอดช้าฮอดเร็วก็ส่ำนั้นนะพี่น้องครับ เอาความ ชัวร์ความปลอดภัยเฮาไว้ก่อนนะครับ ข้างหลังพี่น้องข้างหลังเบิ่งข้างหลัง <laughs> นะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวเฮามาต่ออีก คลิปหน้านะครับนะเดี๋ยว ถึงช่วง ขึ้นลำตะคองนะครับผมก็จะมาบันทึกคลิปให้พี่น้องได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับนะติดตามกันไปได้พี่น้องเด้อนะครับ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับให้กับ ช่องทางนะครับ YouTube นะครับของ บ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับแล้วก็ช่องทาง Facebook นะครับ Facebook ก็จะเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วล่ะพี่น้องครับ เป็นบ่าวโต้ง อ่าอีสานเฮฮานะครับพาเพลินนะครับพี่น้อง <laughs> เนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับนะเดินทางปลอดภัยถึงที่หมายทุกท่านทุกคนนะครับนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ